สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำข้าวผัดน้ำพริกนรกปลาทูค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้โหวันนี้เมนูสุดแซ่บของพี่การก็จัดมาให้เพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อการเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็พี่การก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูเลยค่ะ ก็มีนะคะข้าวสวยนะคะสักประมาณห้าร้อยกรัมนะคะพี่การได้แช่เย็นไว้เมื่อคืนอืมต่อมานะคะปลาทูค่ะตัวโตๆเลยค่ะสองตัว วันนี้จัดกันแบบเต็มคาราเบลเลย ต่อมานะคะน้ำพริกนรกนะคะประมาณ สามถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้ค่ะ กระเทียมสับนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะชะอมนะคะเราเด็ดเอาแต่ยอดประมาณสักร้อยกรัมค่ะ ต่อมาค่ะซีอิ๊วขาวนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะตัดด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ จะได้ดอกเผ็ด แล้วก็ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่สำหรับจะทำข้าวผัดน้ำพริกปลาทูเอ่อนรกปลาทูของเราก็มีเพียงแค่นี้เองค่ะอ่า เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากอืมต่อมาค่ะเอากระทะตั้งไฟนะคะใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมลงผัดให้สุกหอมค่ะ ผัดกระเทียมนะคะให้สุกหอมได้ที่นะคะเดี๋ยวเราก็เอาปลาทูลงผัดนะคะ พี่การได้ปลาทูเมื่อสักครู่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยพี่การได้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาก้างออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เอาปลาทูลงผัดก่อน เพราะว่าปลาทูเขาชิ้นตัวใหญ่ เราผัดอีกสักหนึ่งรอบ ที่การเอ่อเอามานี่เป็นปลาทูนึ่งนะคะเราก็เอาปลาทูลงผัด ผัดอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ผัดกระเทียมให้สุกหอมค่ะ เราก็รอให้เขาสุกสักครู่นะคะ เห็นไหมคะปลาทูชิ้นใหญ่ๆ วันนี้เราก็จะทานโปรตีนกันจากปลาทูนะคะ ปลาทูนี้มีประโยชน์มากมายเลย มีโอเมก้าสาม สุดยอดของปลาทะเลนะคะ น้ำพริกนรกนี่เพื่อนๆจะใช้เป็นรสไหนก็ได้นะ จะเป็น เอ่อ น้ำพริกนรก เอ่อ กุ้งปลา หรือว่าน้ำพริกนรก เอ่อ อะไรนะ ที่เขาใส่ เอ่อ แมงดาก็ได้ เออ แล้วแต่ชอบเลย ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆ ชอบเผ็ดมากเราก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ แต่ถ้าจะให้แซ่บๆนะคะ พี่การว่าจัดเต็มไปเลยค่ะ ตอนนี้ปลาทูของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่พริกนรกของเราลงไปเลยค่ะ เมื่อเราใส่น้ำพริกนรกเรียบร้อย เราก็ใส่ข้าวสวยของเราลงไปผัดได้เลยค่ะ ข้าวที่เราจะผัดนะคะ ถ้าเรา เอ่อ ใช้เป็นข้าวเย็นนะคะ หรือว่าเรามาใส่ไว้ในตู้เย็นค้างสักหนึ่งคืนก็จะผัดง่ายนะคะ แล้วก็ เอ่อ เม็ดเขาก็จะเรียงสวย เวลาผัดเราก็ยีๆนะคะ เอ่อ ให้เขาแตกตัวค่ะ อันไหนเป็นก้อนแล้วก็เอาตะหลิวนะคะ อ่า ยีๆ ให้เขาแตกตัวสักนิดสักหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ ใส่เลยค่ะ เครื่องปรุงค่ะ ซอส เอ่อ ปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ อ่า ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ พอเราใส่ครบเครื่องปรุงครบ เราก็ผัดต่อเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ผัดให้เครื่องปรุงของเขาของเราเนี่ยเข้ากันค่ะ ข้าว เอ่อ ตรงไหนเป็นก้อน แล้วก็เอาตะหลิวยีๆนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เราก็ชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ อืม เห็นไหมคะ ก็จะผัดแบบแห้งๆนะคะ ถ้า เอ่อ เพื่อนๆบ้านไหนมีกระทะเทฟลอน เราก็จะใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะคะ เมื่อเราชิมรสถูกใจแล้ว เราก็ใส่ชะอมลงไปค่ะ ชะอมยอดที่เราเด็ดเอาไว้นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอชะอมสุกเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชอบชะอมใส่ชอบเยอะๆ เราก็ใส่เยอะนะคะ เพิ่มเติมได้ค่ะ เครื่องปรุงนะคะ ชอบผัก เอ่อ ชะอม เอ่อ บาง บาง บางบ้านก็ชอบชะอมเยอะๆ ใส่เยอะๆ ก็ใส่ไปเลย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ว้าว เสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ต้องทานแบบร้อนๆค่ะ สารอาหารครบถ้วนนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกนรกปลาทูของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ